สวัสดีครับ สวัสดีครับผมต่ายครับ MC99 ลำลูกกาคลอง7ปทุมธานี รถที่สวยรถดีๆ ที่สำคัญราคาไม่แพง คิดถึงผมสักนิดครับต่าย 094-556-1036 ครับ 094-556-1036 เบอร์นี้พี่ add ไลน์เพื่อนๆ โทรปรึกษาเรื่องรถยนต์ได้เลยนะครับ เพราะว่าเรามีรถสวยๆแบบนี้มานำเสนอตลอดเวลานะครับ พี่ที่หารถใช้รถสวยๆไม่น้อยๆต่ายย้ำเสมอนะครับ กับเจ้า Mitsubishi Triton คันนี้ต่ายขอใช้เวลานานสักนิดนะครับ พี่อาจจะเกิน 6 นาที เพราะออปชั่นเต็มเยอะมากนะครับ คันนี้เป็นเจ้า Mitsubishi Triton โฉมปี 2019 จดทะเบียนเมษายน 1 2019 นะครับ เพราะฉะนั้นมาในรุ่น GT Premium ใช้คำนี้นะครับ GT Premium มีข้อแตกต่างหลายอย่างหลายจุดมาก แตกต่างจาก GT ธรรมดายังไง ซึ่ง GT เราคิดว่าท็อปแล้วตัวนี้ท็อปกว่า มาในเกียร์ธรรมดานะครับ GT Premium คันนี้โฉม 2019 จดทะเบียนเมษายน 2019 มาเต็มๆกับเครื่องยนต์ 2,400 ซีซี 181 แรงม้าเนี่ยนะครับแรงม้าเร้าใจระบบเบรก ABS ถุงลมนิรภัย เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องเครื่องเก๋งกันนะครับ ว่ารถสวยมันเป็นยังไงมาครับ คันนี้ต่ายบอกตรงๆเลยดีกว่าว่าสนนราคาไม่แพงพี่อยู่ที่ 599,000 บาท ไม่ดาวเลยพี่ผ่อนอยู่ประมาณ 12,000 บาท อันนี้ต่ายบอกคร่าวๆนะครับ เพราะฉะนั้นพี่มีเงินสดพี่มีเงินดาว หรือพี่จะไม่ดาวติดต่อต่ายได้ 556103 6 กับเจ้า Mitsubishi Triton GT Premium ครับผมมา วันนี้เดี๋ยวเราไปกันอย่างแบบนี้เลยนะครับ สดๆเลยนะครับพี่เนี่ยแหละครับกับเครื่องยนต์ของมาเร็ว DID นี่น้องให้ดูระบบเบรก ABS นะครับห้ามล้อฝากระโปรงน็อตที่ฝากระโปรงไม่มีแกะไม่มีงัดมอกเห็นกันจะๆนะครับ ของเราไม่เน้นเลยดีกว่ารถสวยรถโดนๆเนี่ยเราเน้นแต่รถสวยนะครับ ขออภัยทีเนี่ยครับระบบเบรกต่างๆ ABS นะครับเครื่องยนต์แน่นๆกุญแจต่างๆน็อตต่างๆ รูเพจรูมัดรูจุดต่างๆ สวยๆแบบนี้คานหน้าสวยๆฝากระโปรง สวยๆนะครับกับราคาแค่ 599,000 บาท ที่สำคัญตัว GT Premium นี่กล้องซ้ายขวาหน้าหลังเต็มนะครับ และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างใน GT Premium ที่มาแบบตัวรถ ตัว เซ็นเซอร์นะครับ ตัวตัดกำลังเครื่องยนต์ตัวฉุดเครื่องยนต์ กรณีที่เราจะจูบกับรถคันหน้า หรือจะอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละครับนะที่ ช่วยป้องกันการชนได้บ้างนี่มีประโยชน์แน่นอนสำหรับล้อเป็นล้อแม็กนะครับขอบ 18 two-tone นั่นแหละ สวยๆแบบนี้โรงงานนะครับแม็กอะไหล่ก็เป็น ล้อแม็กนะครับยางอะไหล่เนี่ยนะยางสำรองของพี่ๆและอีกหนึ่งอย่างคืออะไรแหละ ระบบเซ็นเซอร์ข้างๆนะครับ เวลารถเข้ามาใกล้เราจะมีสีเหลืองๆปิ๊บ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 ดังนิดหน่อยนะ และอีกหนึ่งตัวใน GT Premium ที่มีมากับตัวรถคือระบบเบาะไฟฟ้าปรับระดับได้นะครับ สูงต่ำซ้ายขวาเข้าออกเนี่ยแหละครับ แล้วที่สำคัญก็ภายในก็เป็นแอร์ดิจิตอลเครื่องเล่นเครื่องเสียงกล้องเกียร์ธรรมดา 6 เกียร์นะครับพวงมาลัยสวยๆกระชับกระชับ ซึ่งมีออปชันต่างๆ เยอะมากเขาเรียกว่า multifunction ต่างๆ แล้วกัน ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างถุงลมนิรภัย GT Premium มาถึง 7 ใบนะครับ ก็จะมี 1 พวงมาลัยผู้โดยสารพักเข่าตรงนี้หน่อยนะครับ 3 จุดละข้างหน้า แล้วก็ข้างๆนี้อีกอย่างละใบนะครับ ถุงลมตรงนี้นะเนี่ยแหละครับนะที่เบาะคนขับกับเบาะผู้โดยสารฝั่งหน้านะครับ อีกหนึ่งใบเป็น 5 6 ที่เสากลางครับสองฝั่งนะครับเป็น 7 จุดนะครับสำหรับถุงลมนิรภัยใน GT Premium และอีกหนึ่งอย่างที่ให้มากับตัวรถเลยดีกว่า เฉพาะรุ่นจริงๆ คือ แอร์หลังคานะครับ ตัวช่วยดึงความเย็นภายในปรับระดับได้ และผู้โดยสารก็สามารถเปิดปิดเองได้เลย ไม่ต้องไปพึ่งพาคนหน้านะครับแอร์หนาวแอร์ร้อนอะไรเลือกไป ถ้าร้อนเปิดเองนะครับ ถ้าหนาวปิดนะไปดูข้างหลังกัน GT Premium นี่มาในเครื่อง MIVEC จีนดีเซลต่ายบอกไปแล้วนะครับ ราคา 599,000 บาท ซึ่งจะมีอุปกรณ์พิเศษมาอีกหนึ่งอย่าง คือเซ็นเซอร์ 1 2 3 4 ช่วยเวลาที่มีรถเข้ามาใกล้เรา มันก็จะเตือนอยู่ภายในห้องโดยสารนะครับ เนี่ยแหละครับ GT Premium ที่บอกว่าเอามาเต็มเอามาเยอะและเอามาแน่นมาก ที่สำคัญ MC ขายแค่ 599,000 บาท ในปี 2019 จดทะเบียนเมษายน ต่ายฝากสักนิดที่ชอบของเต็มๆแบบนี้ ออปชั่นนี่มาเหมือน SUV นะ ใช้คำนี้เลยรถล้านกว่าบาทนะครับ ออปชั่นนะ เนี่ยมาแบบนี้แต่ MC ขายแค่ 599,000 บาท ต่ายฝากไว้ด้วยพี่กับ 094-556-1036 ครับ 094-556-1036 อยากได้ GT Premium เจ้าไททันโฉมปี 2019 คิดถึงต่าย คิดถึง MC ครับผม สวัสดีครับ